สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค 3 เทคนิคนะฮะในการจะทำให้คนดูเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะเฮ้ยเล่นเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะเว้ยอันนี้คือผมขอ บอกตามตรงนะฮะพื้นฐานเลยนะฮะพื้นฐานคือมี 3 พื้นฐานเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยอันนี้มาสาระนะ3พื้นฐานเลยนะครับอ่ะ ขั้นตอนที่1เนี่ย เห็นไหมครับเห็นปุ่มผมไหมครับเห็นไหมเห็นปุ่มนะฮะปุ่มฝั่งซ้ายมือของผมนะฮะ ให้ทุกคนนะฮะทำการฝึกปุ่มนี้นะครับ1ฝึกยังไงหรอให้ฝึกเดินเป็นตัว V นะฮะ เดี๋ยวนะ เดินเป็นตัว V นะครับเห็นไหมครับเห็นตัว V ไหมโอเคให้ฝึกอย่างนี้นะฮะให้ฝึกอย่างนี้เลยฝึกกันเองเลยอันนี้คือแบบว่าคุยแบบกันเองเลยเนาะโอเคไม่ได้แบบว่ามาตึงอะไรมากมายนะครับ เห็นไหมครับฝึกให้เป็นตัว V นะฮะฝึกให้เป็นตัว V อย่างนี้นะครับ นี่ฝึกอย่างนี้นะฮะค่อยๆฝึกไปนะมือใหม่อาจจะช้าๆหน่อยนะครับอาจจะแบบ เฮ้ยแบบยังช้าๆอยู่ประมาณนี้ โอเคครับเรามาแบบชิวๆนะไม่ได้มาแบบตึงๆนะรอบนี้ เห็นไหมครับ พยายาม control ปุ่มเราให้คล่องนะฮะปุ่มนี่คือสำคัญจริงๆนะผู้เล่นเก่าอาจารย์รู้นะฮะแต่ว่าผู้เล่นที่แบบว่าเล่นมานานแล้วก็จะไม่ให้ความสนใจมันเนาะเพราะว่าเขาชินแล้วนะแต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าอยากเก่งขึ้นเนี่ยปุ่มนี้เลยสำคัญจริงๆนะครับเราก็โยกนะฮะ อันนี้คือใช้มือปัดหน้าจอช่วยถ้าใครเปิดไจโรเนี่ยก็สะบัดไจโรช่วยนะครับแบบค่อยๆหันนะฮะเห็นไหมจะทำให้เราคล่องตัวขึ้นนะฮะ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆแรกๆก็จะยากหน่อยเนาะ อันนี้พูดจริงๆนะผู้เล่นมือใหม่อ่ะการ control ปุ่มมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันดูเหมือนถ้าเรา control ไม่เป็นอ่ะมันจะดูช้าๆนะฮะ ส่วน เทคนิคที่2เนี่ยก็คือการใช้ปุ่มของเรานะฮะวิ่งซิกแซกนะฮะ เห็นไหมเมื่อก่อนนะผมเขาก็มาสอนผมอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็มีผู้เล่นมาสอนผมเหมือนกันนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ปุ่มนะใช้ปุ่มนะครับอันนี้คือไม่ใช้หน้าจอช่วยนะไม่มีการแบบใช้ไจโรหรือว่าใช้มือปัดหน้าจอนะครับเห็นไหมครับ ใช้แค่ปุ่มนะครับพยายามใช้แค่ปุ่มนะ นี่เราอย่าโกงตัวเองนะพยายามใช้แค่ปุ่มนะฮะใช้แค่ปุ่มเดินของเรานะฮะค่อยๆซิกแซกไปนะฮะซิกแซกซิกแซก ฝึกนะฮะอยากให้ฝึกให้คล่องจริงๆนะปุ่มของเราเนี่ยถ้าเราฝึกได้คล่องๆเนี่ยบอกเลยว่า จะทำให้เราเก่งขึ้น ถ้า 100% เนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นประมาณ 60% นะอันนี้ผมกล้าพูดเลย เรื่องการยิงอะไรเนี่ยเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมมาสอนแน่นอนฮะ แต่ปุ่มเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยนะถ้าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยเอาไว้ก่อนเลยอันนี้ก็คือส่วนไจโรนะฮะ gyroscope เนาะปกติเนี่ยผมจะเปิดนะฮะ แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่หรือว่ามือใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้เปิด gyro กันเนาะ gyro คืออะไร gyro คือการขยับหน้าจอของเรานะโดยที่เราไม่ต้องใช้มือไปปัดมันนะฮะ โอเคแบบนี้คือยังไม่ได้เปิด gyro นะแบบนี้ยังไม่ได้เปิด gyro ใช้มือปัดเอาปัดซ้ายปัดขวาเอานะฮะ ส่วนเทคนิคที่2ก็คือไม่ใช่เทคนิคสิเปิดการซูมก็คือเปิดการซูมก็คือการ scope นะฮะอันนี้คือไม่ได้ scope นะมันก็เลยต้องปัดหน้าจอด้วยมือนะฮะพอเวลาผม scope เห็นไหม gyro ใช้งานได้ทันทีเลย นี่บอกเลยว่า เท่นะต้องฝึกนะฮะ gyro คือต้องฝึกด้วยเหมือนกันนะฮะความแล้วแต่ความเร็วที่เราจะชอบเนาะโอเค ส่วนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือผมได้เปิด gyro scope ตลอดเนาะคือถามว่าทำไมเปิดทำไมก็คือเวลาเรายิงระยะประชิดนะฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้หน้าจอใช้มือในการปัดหน้าจอนะเราใช้วิธีการสะบัดหน้าจอเอานะฮะบอกเลยว่าคมกว่าใช้มืออีกนะถ้าไปฝึกให้คล่องๆนะครับปกติผมใช้ gyro 400เนาะแล้วแต่บางคนนะบางคนก็ใช้อ่ะ100 200 300 400อ่ะอะไรก็ตามแต่เนาะค่อยไปปรับใช้กันเอาเองนะครับบอกเลยว่า gyro เนี่ยผมอยากจะให้มือใหม่ที่อยากจะเล่น PUBG แบบจริงจังเนี่ยฝึกนะฮะบอกเลยว่าผู้เล่นเก่งๆหลายคนเนี่ยเขาใช้ gyro กันทั้งนั้นนะนักแข่งบางคนก็ไม่ได้ใช้นะฮะแต่บอกเลยว่า gyro ช่วยได้เยอะเลยนะครับแนะนำให้ใช้กันนะครับโอเคครับสวัสดีครับเราดู EP หน้านะครับขอบคุณครับ